รีวิวสินค้าครับพี่น้องนี่ครับ กระชังปลา กระชังปลาซื้อมาในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ทางร้านบอกว่าสอง ขนาดสองคูณคูณสามเมตร ซื้อมาสองผืน เห็นปะ อันนี้ กระชังน้ำขนาดสองคูณสามเมตรเป็นเขียนไว้ในราคา เห็นปะเนี่ยเนี่ยสองคูณสาม นี่ครับ ซื้อมาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อมาสองผืน อ่ะ เดี๋ยวสมมติวัดขนาดเบิง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอา เชือกฟางมามัด เดี๋ยวได้เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิวัดให้เบิง มากไว้เดี๋ยวสิว่า โกง แล้วจะว่าเนี่ย นี่เด้อ มันเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า สองคูณสามเมตรเดี๋ยวสมวัติเบื้องเด้อนี่นี่จากมุมหนึ่งนะ มุมจาก ด้านล่างเพิ่นด้านล่างเนี่ยเนี่ย สูงเท่าไหร่ เพิ่นบอกว่าสูงเมตรห้าสิบ สูงเมตรห้าสิบเพิ่นว่า นี่ความสูงเมตรห้าสิบ อ่าวัดเบื้องเด้อ นี่ ความลึกเมตรห้าสิบเพิ่นว่า เห็นบ่ล่ะ บ่เห็นอีกแล้ว ความลึกเมตรห้าสิบเพิ่นว่า มาวัดกัน เมตรสิบ ความลึกเมตรสิบ ไม่สิไปอหย่างล่ะ ความลึกเมตรสิบเนี่ย อ่า ความลึกเมตรสิบพอถึงหอดสองเมตรซ้ำ นะ เอาไปดูขนาดกัน วัดไปเลย นี่นะ หนึ่งเมตร เนี่ย หูอีกด้านหนึ่ง หนึ่งเมตร เมตรหกสิบ เมตรหกสิบ บอกว่า บอกว่าสองเมตร อ่า ถ้าวัดรอบๆเอาความยาวทีนี้ หนึ่งเมตร สองเมตรนะความยาว สองเมตร สองเมตร สองเมตรแปดสิบ สรุป กระชังตัวนี้ เมตรเท่าไหร่ล่ะเมตรหกสิบบ่เออเอาวะ แปดสิบ อ่ะ เมตรหกสิบ เมตรหกสิบคูณสองเมตรแปดสิบ ลึกหนึ่งเมตร แต่เจ้าของร้านบอกว่า สองเมตรคูณสามเมตร เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ล่ะนี่ สองคูณสามเพิ่นว่า เห็นบ่เนี่ย สองคูณสามเมตร แล้วก็บอกว่าลึก ลึกเมตรห้าสิบ ลึกเมตรเดียว อืม เอา โกงผู้บริโภคครับ อ่ะฝากไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดซื้อนี่ผู้ใดซื้อมานี่มันตรงบ่ ผู้ใดตรงอยู่บ่ ข้อยซื้อมาคือบ่ตรงวะ ทำมันไม่ตรง เมตรหนึ่งคนละเมตร คันตามมันเลี้ยงปลาก็ต้องอย่างน้อยๆก็ต้องเมตรห้าสิบแล้วจังซี่คือ เมตรเดียว อันนั้นมันอยู่เทิงน้ำมันสิลงน้ำปานใดบัดนี้ โอ้ จังซี่ก็เฮ็ดเป็น ฝากนี่เด้อพี่น้องฝากนี่เด้อเนี่ย โกงกันชัดๆ